และการทำสมาธิได้เนี่ยบวกกับการได้สดับในคำตถาคตถึงเราจะยังไม่ได้เป็นอริยบุคคลขั้นใดได้สดับนะหนึ่งนะสองทำสมาธิได้และสมาธิที่ทำได้ต้องบริบูรณ์บริบูรณ์เชี่ยวชาญชำนาญน,นะจะขั้นใดก็ได้ตั้งแต่ปฐมฌานขึ้นไป อันไหนก็ได้ขอให้ชำนาญละกันในการเข้ากันออกได้โดยไม่ยากไม่ลำบากและไม่เสื่อมเมื่อกระทากาละถึงกระทากาละกายแตกทำลายก็ยังไม่เสื่อมดำรงอยู่ในสมาธินั้นได้คติที่เขาได้ก็คือเทวดาตามกำลังสมาธิขั้นที่เขาได้และเมื่อยังประมาณอายุของเทวดาเหล่านั้นให้สิ้นไปแล้วพระองค์ก็บอกว่าเทวดานั้นจะปรินิพานนะ ังน,นั้นเขาจะพัฒนาความเป็นอริบุคคลในพบหน้าที่เป็นเทวดาพบหน้าที่ไปเกิดเป็นเทวดาผู้เจ้าจะเรียกเขาว่าเป็นพระคาวโตปนัสสาวโกเรียกว่าเป็นส่วนสาวกของพระผู้มีพระภาคแต่ยังไม่ได้เป็นโสดาบันสกทาคามีอนาคามีอรหันต์แต่คุณมีคุณสมบัติตรงนี้แล้วละ่ะได้สดับในคำตถ,ถาคต แล้วทำสมาธิได้นะ